สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์สีไม้ basic นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีรีส์สีน้ำ basic มาก่อนเนี่ย ซีรีส์เนี้จะคล้ายๆซีรีส์สีน้ำ basic ทุกอย่างเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีไม้แทนเน้นเรื่องวิธีการผสมสี เพราะว่าสีน้ำเนี่ยนะคะ เราสามารถเลือกสีที่ต้องการแล้วมันก็จะผสมเข้าหากันด้วยน้ำได้ แต่ว่าสีไม้เนี่ยเราจะต้องเลือกทุกอย่างด้วยตัวเอง เราจะไม่ลงลึกเรื่องของการวาดองค์ประกอบตาหูจมูกปากหรืออะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าจะดูอันนั้นเนี่ยแนะนำให้กดลิงก์ดูอันเดิมนะคะ แต่ว่าในอันนี้เนี่ยเราจะพูดเน้นเรื่องวิธีการผสมสีในเวอร์ชันที่เป็นสีไม้แทน ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเภทของสีไม้ก่อนนะคะ เหมือนถ้าเกิดว่าพูดถึงสีไม้อะทุกคนก็จินตนาการว่ามันคือก็แค่แท่งไม้ที่มีสีแล้วก็เหลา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 ก็มีอาจจะแบ่งเป็นสีไม้ระบายน้ำกับสีไม้ปกติ แต่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วก็ถูกแต่ว่ามันมีสีไม้หลายประเภทมากกว่านั้นเยอะ สีไม้ทั่วๆไป อันนี้เป็นแบบสีไม้ระบายน้ำซึ่งสีไม้ลักษณะเนี้ยเป็นสีไม้ที่ทุกคนรู้จักกันดีมากที่สุด ที่เนื้อสีเนี่ยค่อนข้างจัดแล้วก็มีความมันๆนิดหน่อย เปรียบเทียบได้ก็คือเหมือนพวกสีของคอลีนที่มีสองด้านหรือว่า Faber Castell นี่แหละ แต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นเกรดโตขึ้นมาหน่อย เป็นเกรด artist พวกนั้นจะเป็นเกรด student เนื้อไม้เนี่ยจะแข็งหน่อยแข็งหน่อยแข็งหน่อย หล่นพื้นไม่เป็นไร แล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยก็จะไม่ได้หักง่ายมาก มีความยืดหยุ่นไม่เท่าไหร่นะคะ ปานกลางทุกอย่างปานกลางไปหมดใช้ง่าย ไอ้สีไม้พวกนี้เป็นสีไม้ระบายน้ำอ่ะ มันจะเหนียวกว่าแบบปกตินิดนึง เวลาลงมันก็จะเป็นก้อนง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าซื้อแบบที่ไม่ระบายน้ำก็จะเป็นผงมากกว่า ก็เลือกดูว่าอยากจะใช้แบบไหน เวลาที่เราสเก็ตงานแล้วมีคนถามว่าไอ้เส้นที่เราสเก็ตทำไมมันถึงเป็นสีสีอ่ะ บางทีเราก็ใช้สีไม้ระบายน้ำเนี่ยแหละสเก็ตเพราะว่าพอถึงเวลาที่เราลงสีน้ำอ่ะสีมันก็จะกระจาย หายไปเลย แบบที่สองคือสีพาสเทล สีพาสเทลเนี่ยลักษณะมันจะมีทั้งแบบเป็นแท่งแท่งสี่เหลี่ยม แล้วก็อันนี้เป็นแบบแท่งสำเร็จรูปก็มีนะคะ สีพาสเทลเนี่ยลักษณะมันก็คือมันจะเป็น ฝุ่นมากแล้วก็ ห้ามตกพื้นเด็ดขาด เพราะว่ามีความเปราะบางมากนะคะ ตกแล้วแตกยับไม่สามารถจะใช้ได้อีกเลย แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นฝุ่นที่ละเอียดดังนั้นสีประเภทนี้จะเหมาะกับการทาบริเวณใหญ่ๆ เปรียบเทียบได้กับสีน้ำก็เหมือนการทำ wet on wet อะทาเสร็จแล้วก็ใช้ทิชชู่หรือว่าใช้ฟองน้ำระบายให้มันฟุ้งๆออกไปทั่วๆ แล้วก็ค่อยใช้สีไม้ปกติแบบนี้คัดน้ำหนักขึ้นมาอีกที ท้ายนะคะคือสีถ่านเป็นแท่งบางคนอาจจะเคยเห็นพวกนักวาดสมัยก่อนเอาถ่านแท่งเล็กๆมาแบบวาดรูปวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีถ่านเป็นสีแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบ texture ของถ่าน texture ของถ่านเนี่ยจะแตกต่างจากสีพาสเทลแล้วก็สีไม้ปกติตรงที่มันจะเปราะบางมากๆแล้วก็หยาบมากๆแล้วก็ไม่ได้เกลี่ยได้แบบละเอียดละเมียดละไมเหมือนสีฝุ่นด้วยแต่ว่ามันจะให้ texture ที่แบบ rough rough คือถ้าเกิดว่าให้เทียบสีถ่านเป็นเหล้าเนี่ย สีพาสเทลคือไวน์สี ไอ้นี่อาจจะเป็นรัมและ สิ่งนี้คือเหล้าโรงอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนว่าชอบไม่ชอบยังไง ส่วนตัวเราอ่ะไม่ค่อยได้ใช้สีถ่านเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีมันก็จะเหมาะกับการแบบว่าทำเส้นผมทำอะไรที่เราอยากได้ texture แบบไม่ต้องลงแรงด้วยตัวเองค่ะ
ส่วนกระดาษจะใช้กระดาษแบบเรียบสุดนะคะ ยี่ห้อที่เราชอบใช้เนี่ยคือ Arches แบบ Fine ปกสีชมพู สามร้อย กรัม แล้วก็ Canson Illustration สองอันนี้จะดีไปคนละแบบ Arches จะได้สีเป็นธรรมชาติกว่า แต่ว่าราคาก็สูงมาก อุปกรณ์นอกเหนือจากนี้ก็จะมีกบเหลาดินสอ ใช้แค่กับสีไม้แบบปกติอย่างเดียว สีพาสเทลและสีถ่าน ใช้คัตเตอร์เหลาจะดีกว่า อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีแค่นี้ละค่ะ อี พี หน้าๆ เราจะพูดกันเรื่องวิธีการ ผสมสี วาดคน ใช้สีไม้หลายๆประเภท แล้วก็ใช้สีไม้กับสีแบบอื่น พวกสีน้ำอะไรอย่างนี้
คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะออกมาในช่วงที่ทุกคนกำลังกักตัวกันอยู่นะคะ ซึ่งเหมือนรอบที่แล้วที่เราต้องถูกแบบอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ มันคือตอนช่วงน้ำท่วม ซึ่งตอนนั้นนะเราก็ฝึกวาดสีน้ำจนกระทั่งแบบมันคล่องขึ้นมาได้ ดังนั้นแบบไหนๆเราก็แบบได้อยู่บ้านไม่ไปไหนแล้วเนี่ย เรามาแบบ make amends บางอย่างกันดีกว่าว่าแบบว่าจบการกักตัวครั้งนี้เนี่ย เราจะต้องกลับออกไปโดยที่เราวาดรูปเก่งขึ้น ฉะนั้นแบบ เรามาฝึกวาดรูปด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย